โอ้โห เป็นเรื่องแล้วมึงไอ้เพี้ยน
นิมนต์ เรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อย อยากจะบอกให้ช่วยปรามไอ้บ้านั่น เลิกมาวุ่นวายที่อาสมสักทีหนึ่ง
นึกไม่ถึงว่าจะเจอโยมเพิ่มที่นี่
นึกไม่ถึงเหมือนกัน ว่าจะได้เจอลูกตะท้วมกับยายปริกนั้นมาครองผ้าเหลืองแบบนี้
โยมก็เหมือนกัน ก็ยังยึดอาชีพหลอกลวงชาวบ้านไว้อย่างเหนียวแน่น
ไม่ได้ขู่นะ อยากมรณภาพหรือไง
เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม ซึ่งทุกคนต้องเจอโยม ตายก่อนก็เป็นผีรุ่นพี่ ตายหลังก็เป็นผีรุ่นน้อง เอาไว้เจอกันตอนต้อนรับน้องใหม่นะ รับรองสนุกแน่
เจ้าสมบัติสำนวนทั้งหมด ไม่เกรงใจวัดให้อ่างเดี่ยวแม่งซะเลย ชาวบ้านในที่นี้ คงอยากจะรู้สินะ ว่าก่อนที่จะมาห่มผ้าเหลืองเนี่ย หลวงพี่องค์เนี่ย สร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้าง
น้องมีเรื่อง ไอ้ เฮ้ยพระกู ผมคุณเรา เขี
กูนึกว่าของขึ้น
แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่มาศรัทธาพระอย่างนี้ไหมครับพ่อเพิ่ม
อ้าวแล้วอย่างนี้เจ้าพ่อจะโกรธไหมครับ
โกรธแน่
น่าสงสารชาวบ้านจริงๆที่ต้องมารับเคราะห์โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบเนี้ย
ใช่ ทุกคนที่มาอยู่ในวัดนี้ จะต้องมีเคราะห์แน่นอน ถามหน่อยฮะ คิดได้ไง รับผีรุ่นน้อง ไปเว้ย
เฮ้ยพวกเราจะอยู่กันทำไมวะอยู่ไปก็ซวยว่ะ ซวยว่ะเฮ้ย ไม่ได้พากันกลับบ้านดีกว่า ไม่ได้แล้วไปดูไปเต้าเราดีกว่า
เรื่องมันไม่จริงสักหน่อยอ่ะทำไมพ่อต้องใส่ร้ายหลวงพี่เท่งงั้นด้วย
เขาเรียกว่าทำวิกฤตให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองไว้อีพะเนียง
ชาวบ้านเริ่มหงุดหงิดแล้วครับพ่อเพิ่ม
ฉันไม่มีอารมณ์หรอกนะ
เนี่ย เอ็งอย่าคิดให้มันมากไปหน่อยเลยเว้ยพะเนียง เอ็งดูพวกชาวบ้านที่เขามากราบไหว้เจ้าพ่อ เขามากันด้วยความหวังนะเว้ย
แต่หนูจะไม่พูดถึงหลวงพี่เท่งนะ
ก็ตามใจเอ็ง ทำอะไรตามที่เอ็งเห็นสมควรแล้วกัน
ลูกข้า พี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวจัดการเอง
นี่หนูไปเรียนหนังสือกับน้าที่วัดเปล่า
คุณพี่จะไปด้วยกันไหมคะ หรือว่าคุณพี่ไม่ว่าง เอ๊ะหรือว่าว่าง เอ๊ะคุณเลี้ยงขาจะไปไหนล่ะคะเนี่ยจะไปอาสมด้วยกันสักหน่อยไหมคะไปสะเดาะเคราะห์สักหน่อย